บรรยากาศช่วงเช้าของลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ของเช้านี้นะครับ วันที่ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ <coughs> มากับ ครัวลุงแซมครับ ลุงวิทย์กับครัวลุงแซมจอดใกล้กันนะครับ <coughs> มาพบกับป้าเกียวคนสวยครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะทำข้าวมันไก่ที่เมื่อกี้นี้ที่ไลฟ์สดไปนะคะ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ รับประทานได้แล้วนะคะ ก็เอ่อน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็แบ่งปันไปให้กับ เอ่อเจ้าหน้าที่ที่นี่
ทำงานเหนื่อยครับทำงานเหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากครับสองวันนี้
วันสองวันนี้เขาจะเหนื่อยมาก ก็ป้าเกียวก็ทำเลี้ยงเขาก็หม้อนึง ข้าวไปหุงไปหม้อหนึ่งเอ่อเป็นหม้อของอุทยานเขาค่ะ แล้วก็ ก็ไก่ก็สับไปให้เขาแล้ว ทุกอย่างจัดไปให้เขาครบชุดค่ะ ครบชุดก็ทานได้เป็นสิบคนนะคะ
อ่าแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่เหลือแล้วครับ
ก็ตรงนี้ก็ป้าเกียวก็ทำ เผื่อ เอฟ ซี ที่เป็นเพื่อนๆที่อยู่แถวแถวนี้นะคะ ก็แบ่งปันกันรับประทานก็พออีกเหมือนกัน ก็ได้เป็นสิบคนเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อ่า สำหรับ เอฟ ซี ของทุกท่านนะฮะถ้ามาแวะเวียนอยู่ที่นี่ก็ได้ทานนะครับแวะเข้ามาหาเลยนะครับ
ค่ะ ก็ เอฟ ซี ที่รู้จักกันนะคะ ก็เอ่อมามาเจอกันมารู้จักกันที่เนี่ยค่ะ เขาก็มาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี เราก็รู้จักเขา บางคนก็เพิ่งรู้จักเมื่อวานก็มี บางคนก็รู้จักกันมานานแล้วก็มีค่ะ <laughs> ก็ คิดว่าทุกอย่างก็อร่อยอร่อยค่ะ เพราะไก่ตรงนี้ที่ป้าเกียวเอามาน่าจะไม่พอแล้วพอดีของลุงแซมเขามีเป็นไก่ที่หั่นแล้ว ก็ป้าเกียวก็ไม่เคยทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอามาเอามาลวกในน้ำซุป
ครัวลุงแซมนะครับตามตามลุงวิทย์มาครับ
ก็คิดว่าเอ่อมันก็ใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าก็แบ่งปันกันรับประทาน มันก็เป็นแบบเนื้อไก่หน้าอกอะค่ะใครที่ไม่ชอบทานทานมันๆก็
นะครับ
คือเราลวกแค่พอสุกนะคะ มันก็ไม่แข็งนะคะ ก็อร่อยค่ะ ทุกอย่างก็อร่อยอร่อยเหมือนเดิมค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระ